สวัสดีเพื่อนๆชาว Game's On ทุกท่าน กลับมาอีกครั้งในเกมไรอะกับเนื้อหาที่จะแนะนำเกมน่าเล่นที่ทางทีมงานเคยเล่นแล้วประทับใจ มีทั้งเกมเก่าและเกมใหม่มาให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน ซึ่งในครั้งนี้เกมไรอะขอนำเสนอให้รู้จักกับเกมบรรยากาศสบายๆแต่ได้ฝึกสมองแบบเบาๆกับเกม Island Farmer จัดเรียงฟาร์มบนเกาะให้เข้าที่กับเกม puzzle สุดน่ารัก สร้างความผ่อนคลายไปกับบรรยากาศฟาร์มบนเกาะกลางทะเลและเพลงประกอบสุดชิล ซึ่งระบบการเล่นของเกม Island Farmer นั้นเรียบง่ายมากๆ เพียงแค่เราต้องคอยคลิกคลิกคลิกจัดเรียงฟาร์มที่อยู่บนเกาะให้เหมือนกับตัวอย่างที่ตัวเกมโชว์ให้ดู ซึ่งไม่ต้องห่วง เกมนี้มีเวลาให้เราไม่จำกัด เราจะนั่งจ้องฟาร์มของเรานานเท่าไหร่ก็ได้ เสพบรรยากาศได้เต็มที่เลย Island Farmer ถือเป็นเกมง่ายๆ ที่มีสไตล์ภาพที่น่ารัก แถมยังเป็นการฝึกสมองไปในตัวได้อีกด้วย การได้จัดเรียง เฝ้าดูฟาร์มที่เราจัดมีความก้าวหน้า มีลูกเล่นของแปลงเกษตรและสิ่งก่อสร้างต่างๆ ค่อยๆโตขึ้นตามการเรียงชิ้นส่วนที่ถูกต้อง ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความเพลิดเพลิน ที่ทำให้เรายิ้มได้อย่างไม่รู้ตัว เพื่อนๆที่สนใจสามารถหาซื้อเกม Island Farmer ได้บน Steam ในราคาเพียง สี่สิบห้า บาทยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆชาว Game's On ทุกท่าน รักษาสุขภาพกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในเกมไรอะตอนต่อไปครับผม